สวัสดีค่ะ คุณครูพี่ปัดค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูพี่แนนค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็ กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาเรียนหน่วย ฉันรักฤดูหนาวค่ะ
อ่าวันนี้นะคะครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรม การเคลื่อนไหวจังหวะและบทเพลงประกอบนะคะ ชื่อเพลงว่า
หนาวหนาวหนาวค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
หากเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลย
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้สนุกกันไหมคะ
ย
วันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมท้ายคลิปวิดีโอด้วยนะคะก็คืออะไรคะครูแนน
อ๋อวันนี้นะคะครูจะให้เด็กๆนะคะเคลื่อนไหวประกอบเพลงหนาวหนาวหนาวนะคะโดยให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปลงไลน์กลุ่มค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ